ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตะลุยกันที่วัดถ้ำโสดา เราจะมาดูว่าวัดถ้ำโสดามีอะไรไว้ให้เรารับชมเนาะ ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นที่จะลงไปเนาะ ก็เป็นทางเข้านะคะ ทางเข้าน้ำตก ก็จะมีวิวให้เราได้เห็น แล้วก็ได้ชมไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้คือทางลงไป วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์แล้วก็รู้สึกว่านักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่ วันนี้ไม่มีฝนนะคะ ไม่มีฝนด้วย เอ่อ เราจะได้ยินเสียงน้ำตก อยู่ไกลๆ ตอนนี้เรากำลังเดินลงไปนะคะ เดี๋ยว เสียงน้ำตก โอ้โอ้โอ้ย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 ทางลงสะดวกนะคะ ทางลงสะดวก วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนก็เยอะพอสมควรค่ะ คนเยอะพอสมควร บรรยากาศดีนะคะ ทุกคนบรรยากาศดี เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรามองเห็นน้ำตกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามองเห็นน้ำตกแล้ว
บ่ต้องมาขึ้น
คนเยอะนะคะ คนเยอะ บรรยากาศรอบข้างคือบรรยากาศดีมากเลย แล้วก็คนค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ อ่า ตอนนี้เราตรงน้ำตก เดี๋ยวเราจะเลาะเลาะขอบไปเรื่อยๆเป็นลำธารเล็กๆลงไปนะคะ เป็นลำธารเล็กๆลงไป เดี๋ยวเราจะพาเลาะข้างๆขอบนี้ไปด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราเดินผ่านน้ำตกมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นทางเลาะ เลาะข้าง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะตรงเนี้ยผา
ใต้หิน หินย้อย
อ่า เป็นหินย้อย อ่า คุณแม่บอกว่าหินย้อย เราก็จะเดินเลาะเลาะไปนะคะ เย็นค่ะ เย็นสบาย ก็แนะนำอีกสถานที่ที่หนึ่งค่ะ ที่ใครอยู่แถวนี้หรือใครยังนึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ แนะนำเลยค่ะ วัดถ้ำโสดาเนาะ ค่ะตอนนี้เราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะคะ จุดสูงสุดของวัดถ้ำโสดาเนาะก็นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมควรเลยค่ะ เอ่อ มองมาอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำตกนะคะ เราอยู่ข้างหลังของน้ำตกเนาะตอนนี้เราอยู่ฝั่ง เอ่อ ผ้าม่าน อยู่หลังผ้าม่านน้ำตก ก็จะเห็นน้ำตกเป็นปะปลาย ค่ะว่าบรรยากาศดีมากเลย สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เออข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นชั้นเป็นทอดทอดทอดๆแล้วก็เด็กสามารถมาเที่ยวได้นะคะ เด็กสามารถเล่นน้ำได้ด้วย เออ ตอนนี้เรายืนอยู่ตรง เออเขาจะเรียกเป็นลาน ศาลาวัด อยู่ ด้านหลังของผ้าม่านน้ำตกนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะพาเดินลงไปตามลำธารน้ำตกเนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้ เอ่อลงมาท้ายๆเนาะ แต่ก็ยัง น้ำตกก็ยังไหลทอดลงไปอีกนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น ชั้นเป็นชั้นลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าจุดตำแหน่งนี้ไม่ค่อยมีใครลงมานะคะ ไม่ค่อยมีใครลงมาเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีคนเลย ส่วนมากคนจะพากันเล่นน้ำอยู่ชั้นบนข้างบน เดี๋ยวจะพาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ เด็กๆเด็กๆเยอะนะคะ เด็กเด็กสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้ น้ำไม่ลึกค่ะน้ำไม่ลึก เพราะว่าเขาจะเป็นเอ่อน้ำตกไหลท่อลงมาตามโขกหินเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูช่วงกลางของน้ำตกค่ะ อ่าค่ะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นชั้นอีกชั้นหนึ่งเนาะที่ว่าเด็กๆสามารถเล่นได้เนาะ จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง ตอนนี้เราเดินขึ้นมาอีกช่วงประมาณช่วงกลางๆ ก็จะมีเด็ก ลงเล่นน้ำเป็นทอดๆ น้ำตกไม่ค่อยลึกนะคะ ไม่ลึกไม่ลึก เด็กสามารถเล่นได้ค่ะ เด็กสามารถเล่นได้ และปลอดภัยด้วยค่ะ เป็นน้ำตกไหลมาทอดๆค่ะ เป็นน้ำตกไหลมาทอดๆสวยค่ะ สวยค่ะ วัดถ้ำโสดานะคะ วัดถ้ำโสดา เป็นน้ำตกที่วัดถ้ำโสดา ใครที่อยู่แถวนี้ละแวกนี้ก็สามารถมาเที่ยวได้เนาะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ อยู่ ข้างบน ก็จะเป็นชั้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 นทอดๆลงไปเนาะ เด็กๆก็ เล่นไป ตามชั้นของน้ำตก น้ำเย็นค่ะน้ำเย็นบรรยากาศดีค่ะวันนี้เป็นวันหยุดด้วย ค่ะ ก็หลังจากที่ลงไปที่น้ำตกเนาะตอนนี้ขึ้นมาใหม่ละ ขึ้นมา แบบสะบักสะบอมเหนื่อยมากค่ะ แต่ก็คุ้มค่ะคุ้มและบรรยากาศดีก็ถ้าใครยังไม่ได้มาเนาะ ก็แนะนำมาอีกสถานที่หนึ่งเลยค่ะแนะนำเลยค่ะแนะนำเลยโอเคมากเลยตรงนี้พาสามารถพาครอบครัวพาเด็กๆมาเที่ยวได้นะคะน้ำตกที่นี่เด็กลงเล่นได้ด้วยเนาะปลอดภัยด้วยค่ะน้ำไม่ลึกเนาะก็ทริปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย